พี่โด่งคนดัดเกวียนไง
เนาะ พี่โด่ง
อ๋อสวัสดีครับ
เออ
สวัสดีค่ะพี่โด่งคนด่านเกวียนโอ้โหไม่คิดว่า
พี่ พี่พี่ทั้งสองคนเพิ่นน่ะเวลานั่งรถไกลๆเพิ่นจะชอบเปิดเพลงพวกนี้แหละ
อ๋อ
จะเจอคนดังโอ้โหนี่วันนี
โอ้ไม่ดังครับไม่ดังเลยฮะไม่ได้คนดังอะไรใดๆทั้งสิ้น
้มา กระทบไหล่คนดังหน่อย
โอ
แต่ข้าวถ่ายข้าวถ่ายดิ
้ยครับครับครับ
มาถ่ายให้มา
ไม่
เอา
ฮะ
คนดัดเกวียน
อ่ะคนเข้าไป
สวัสดีนะครับ
เอาไปแล้ว
สวัสดีครับ
นี่คือคนดังนะคะคนด่านเกวียน
ครับ ครับ
โอ้โหไม่รู้ตัวเลยนะเนี่ยมากระทบไหล่คนดังเนี่ย
ไม่รู้ตัว พี่โด่งลองไปสแกนหน้าดูก่อนตรงนั้นไป
สแกนแล้วค่อยลงทะเบียนใหม่
พี่โด่งเนาะ
ใช่ทำไมมันหลุดเนาะ
ถ้ากดออกไงแล้วมันหายไปเลย
วิวน่ะนะขับรถน่ะชอบ
วัน
เออ
เปิดแต่อันนี้แหละ
เอาถ้าพี่เปิดใหม่
นี้มาเจอแต่คนดัง
เอาซีดี
ครับ
อ่ะ
อะไรให้เปิดก็ไม่เปิดก็เปิดแต่เพลงอะไรมั่งอันที่เกี่ยวกับ
ใครเปิดใครเปิด
การ
ดีใจมากๆเลยค่ะ
อ๋อพี่ชายอ๋อเขาบอกพี่ชายเขาชอบอ๋อครับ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 
ชอบ
เราเดินทางก่อน
ช่องยังไม่ดังเลยกรุณาเข้าไปกดให้ด้วยนะอิงดาว
กินเหล้า
แชนแนล
อ๋ออ๋อครับได้
เออ
ช่วยให้ดังหน่อย
ได้ได้
โอ้ย
เดี๋ยวลาก่อนนะคะ
ไม่รู้ใครช่วยใครฮะ
<laughs> ไม่รู้ใครช่วยใครตอนนี้
ลักษณะครับต้องพึ่งพากันนะ
ช่วย ไทยช่วยไทยไง นี่ก็จะลากลับแล้วนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เราก็จะกลับกันนะคะขึ้นรถน้อง ขึ้นรถน้องเรน
โอ้ยขับไปตอนนี้ก็ถึงเย็นๆนู่นละมั้ง
ได้ เดี๋ยวมาส่งแม่ข้าวก่อน
ไอ้ฝนก็นอนนู่นเลยมั้งใช่ไหม ยังไม่กลับใช่ไหมวันนี้
มา
เนี่ยฮะ เม็กซิโก เดี๋ยวขอลงคลิปก่อนนะคะ คนนักเรียนไปขึ้นรถแล้วค่ะ